พุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ พุทธศาสนิกชนทำอะไรกันอยู่ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญพุทธกิจอย่างหนักตลอด สี่สิบห้า พรรษา เพื่อสร้างธรรมทายาทพุทธสาวก พุทธสาวิกา หลังเสด็จดับขันธปรินิพพาน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปี นับรวมกับ สี่สิบห้า พรรษา ที่ทรงงานอย่างหนักปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชาวพุทธทั่วโลกจึงเฉลิมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ด้วยการปฏิบัติบูชา ขอเชิญร่วมสร้างปาฏิหาริย์แห่งการตื่น ด้วยการสวดมนต์ข้ามศตวรรษ สวดพุทธคุณ สองพันหกร้อย จบ เพื่อสร้างความปรองดอง พ้นทุกข์ร่วมกัน โดยพุทธศาสนิกชนจาก ห้า ทวีป สิบห้า ประเทศทั่วโลก และ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย ถ่ายทอดสดจากท้องสนามหลวง ในวันวิสาขบูชา สี่ มิถุนายนนี้ ยี่สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไป